ร้านเนี้ยมันเกิดจากช่วงโควิดอะค่ะที่คนมันไม่ได้ออกไปไหน
อืม
เราก็เลยคิดสินค้าขึ้นมาอันหนึ่งก็คือเป็นเทียนหอม หลังจากนั้นมันก็ เอ่อกระแสตอบรับดีเรื่อยมา ถ้าอย่างนั้นจากที่เราทำเป็นเหมือนเป็น ready product อะค่ะ ลองให้คนมาลองทำเองดูไหม ก็กลายมาเป็นเวิร์กช็อปทำเทียน
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็งอกมาเรื่อยๆค่ะเวิร์กช็อปทำเทียน งอกมาเป็นทำพรม งอกออกไปเป็น splash painting งอกไปทำโคมไฟทำคุกกี้มันก็งอกงอกออกไปเรื่อยๆ
อื ม
จนกลายมาเป็นร้านเนี้ยก็เราก็ดูไอเดียจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆประเทศลองดูว่าอะไรมันกำลัง
อืม
in trend อยู่ในตอนนั้นเราก็มาเห็นไอตัว
ค่ะ
tufting เนี่ยค่ะแล้วมันก็น่าสนใจโอเคที่ไทยยังมีคนทำไม่เยอะ
อืมยังไม่เยอะ
เหมือนเห็นช่องโอกาสในการหารายได้ในการสร้างอาชีพตรงเนี้ยค่ะก็เลยเอามาจับมาทำดู
ค่ะ อืม
คอนเซ็ปต์ของร้านจะเป็นเหมือนเน้นสนุกค่ะ คือมาที่เนี่ยแน่นอนได้ความสนุกได้ความคลายเครียด
อืม
หรือว่าจะมาเป็นคู่มาคนเดียวมาก็เป็นครอบครัว
อืม
ค่ะร้านชื่อ Fickle Lifestyle นะคะ อยู่รัชดาซอย สิบสี่ ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่ม มีหลายกิจกรรมนะคะ ลองมาลองดูก่อนได้ค่ะว่าชอบอะไร
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า แห่งนี้ค่ะ